ก็สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาที่สูบกัญชากันทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาโหลดหน้าให้น้องเขานะครับ ทุกคนวันนี้มีรถมาให้ทำอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาโหลดหน้านะครับ คือโหลดหลังแล้วนะครับทุกคนใส่ หูโหลดแล้วนะครับ แต่ว่าหน้าคือยังไม่โหลดนะครับ หน้ายังเท่าเดิมเลยนะครับทุกคนดูล้อหน้านะครับ ครับคือเหลือๆเยอะๆเลยนะครับทุกคนก็วันนี้เดี๋ยวจะมาโหลดกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันเลย น่าจะได้เจาะบังโคลนนะครับ ทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดกันก่อนเลยนะทุกคนไป โอเคครับทุกคนแล้วก็มาถอดกันเลยนะครับ ก็นี่นะครับ วิธีการถอดทำยังไงครับ
ถอดล้อก่อนครับ
ถอดล้อก่อนนะครับ
แล้วก็มันมีน็อต อยู่ข้างใต้
ข้างใต้ใต้บังโคลนนะครับ
สามตัว ครับน็อตที่นี้สามตัวแล้วก็ถอดมาก่อน
โอเคครับ
แล้วก็อีกสองตัวตรงนี้ก็บังโคลนยกมาได้
โอเคจัดไปเลยครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นดุมเจาะนะครับ ทุกคน ประมาณนี้นะครับ ถอดล้อเสร็จแล้วก็
แล้วก็ถอดน็อตข้างใต้สามตัวครับ
น็อตข้างใต้นะครับ
เยี่ยม
แล้วก็มาถอดน็อตข้างใต้นะครับสามตัวนี้นะครับ
เบอร์แปดเบอร์แปด
โอเคครับ เบอร์แปดสามตัว นี่นะครับก็เอาผ้ารองไว้นะครับเผื่อโดนชุดสีนะครับ เดี๋ยวเป็นรอยนะครับทุกคน ก็ตกประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับ
เมื่อกี้ เนี่ยถอดทำไมเนี่ย ถอดมาล้างถอดมาล้าง
นะครับ ก็ตอนนี้นะครับช่างเราถอดบังโคลนตัวหลังด้วยนะครับ ช่างบอกถอดเอามาล้างด้วยนะครับทุกคน เอ่อ ก็ถอดบังโคลนตัวหน้ามาได้เลยนะครับ
แล้วก็มันมีน็อตสองตัวนะครับตรงนี้
น็อตสองตัวนี้นะครับ
แล้วก็ขันครับสี่สี่ตัวเออ
สองตัวนี้คือฟังละสองตัวใช่ไหมช่างช่างจะเล่นมุกไหมครับนี่
ฝั่งละสองตัว ฝั่งละสองตัว
<laughs>
อ่ะล็อกไปเลย
ก็จัดการนะครับถอดนะครับ
อย่างแน่น
ก็น็อตตรงนี้ถ้าเพื่อนๆใช้พวกประแจอะไรพวกนี้มันก็จะแน่นหน่อยๆนะครับทุกคน
ก็เช็ดก่อนนะแล้วก็เรามาโหลดกันเลยนะ
ชนไหมครับช่าง
แต่ตัวนี้มันจะ
ชนไหมครับ
ชนแปรนะครับเราต้องย้ายองศามันนะ
ต้องย้ายเตะใช่ไหมครับผม
ใช่ครับใช่
โอเคนะครับทุกคนถ้าโหลดเยอะนะครับก็ต้องย้ายเตะด้วยเวลาเลี้ยวนะครับทุกคน
มันติดนะเออดูนี่
โชค
มันชนนะเออ
แกนโชคมันจะไปชนนะครับทุกคนต้องย้ายเตะด้วยนะครับทุกคน
โอเคเดี๋ยวมาสอนย้ายไปกันนะ
โอเค ก็ย้ายยังไงครับ
ก็มันจะมีน็อตเบอร์สิบอยู่นะครับ
เราก็ปลดก่อนนะครับขันออกก่อนนะครับทุกคน ย้ายไปไว้ตรงไหนครับช่าง
อ๋อข้างบนครับข้างบน
ข้างบนนี่หมายถึงว่าบนหัวรถเลยไหมครับช่างเวลา
เออ
เราบีบแตรมันจะได้ดัง
ปองอัง
โองล่างนะครับทุกคน โองล่างก็มานะครับ
นี่ องศาเดิมมันอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็เราจะย้ายแบบ ย้ายมันติดนะครับเออ ย้ายแบบนี้
อ๋อหลบขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ
อืม แล้วก็เราใส่น็อตข้างในตรงนั้นนะครับ
ข้างใน ด้านหลังครับ
ใช่ใช่
ใส่จากด้านหลังใช่ไหม
รูเดิมครับใส่รูเดิม
รูเดิมแต่ว่าใส่จากด้านหลังนะครับทุกคน
นี่แล้วก็แบบนี้แล้วเราขันให้แน่น แล้วก็ได้อยู่นะ
ครับแบบนี้นะครับไหนไหนช่างลองเอาโช้คมาใส่ดูว่า มันมันติดมันชนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ก็ได้ ไม่ไหมเท่ๆครับ
ถ้าเราถ้าเราไม่ย้ายมันโหลดได้ไม่เยอะ
ครับรถได้ไม่เยอะแล้วก็เวลาเลี้ยวมันจะชนมันจะอะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับทุกคนโหลดโหลดได้เยอะกว่าเดิมมากเลยนะครับนี่ประมาณสักสองนิ้วสองนิ้วครึ่งนะครับทุกคน
นี่ก็มันหลบนะเออ
หลบพ้นหมดเลยนะครับทุกคน
แต่มันจะติดนี้แล้ว
โอเค
ถ้าโหลดเยอะก็
ถ้าสมมติว่าวัยรุ่นอยากโหลดเยอะกว่านี้นะครับก็โหลดได้นะครับทุกคนแต่ว่าคือ
ต้องตัดตัวนี้นะ
ต้องตัด ไตออกนะครับทุกคน โอเคครับก็อันนี้โหลดแบบว่าเอาให้ดูทรงมันสวยนะครับทุกคนไม่ได้แบบว่าต้องสองนิ้วสามนิ้วก็ไล่กันไปนะครับ
ครับ
พอดูว่าเออทรงอะไรสวยแล้วก็โอเคนะครับก็เสร็จนะครับก็ประกอบกับ
โอเคครับขั้นตอนต่อไปนะครับพอเรา เอาโช้คออกแล้วนะเราต้องใส่บังโคลนหน้านะครับใส่ไปเหมือนเดิมแล้วยึดน็อตด้วยนะ
ใส่เข้าไปทำไมครับ
ใส่เข้าไปให้มันแบบว่าแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เราใส่โช้คขึ้นไป แล้วก็มันจะเห็นว่า
ครับ อ๋อวัดใช่ไหมครับวัดวัด
เออใช่ใช่
เออ
วัดว่าเราต้องตัดตรงไหนมันติดแน่นอนนี่ครับ
ครับ ก็ยึดน็อตไว้นะครับทุกคน ให้มันอยู่นะครับ เราจะมากะเอาแล้วก็ mark นะครับแล้วก็เจาะกันนะครับอันนี้ตัวนี้ไม่ยากนะครับทุกคนทำไม่ยากนะครับ ใส่ไปให้สุดเลยนะครับ
ครับใส่ไปให้จนบางคูนนะ
ก็ตอนนี้นะครับทุกคน เราก็เอาใส่โช้คนะครับใส่โช้คนะครับ แล้วก็เข้ามาสุดเลยนะครับทุกคนจะเห็นนะครับนี่นะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับ จะติดประมาณช่วงตรงนี้นะครับทุกคนนะ ช่วงตรงนี้นะครับทุกคนก็ตรงนี้ถ่ายยากนิดนึงนะครับประมาณตรงนี้นะครับทุกคนก็เรา
มาร์ค
มาร์กจุดแล้วก็ จัดการได้เลยนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนเราก็ใช้ตะไบนะครับทุกคนแล้วแต่อุปกรณ์ที่มีนะครับนะครับเดี๋ยวมาให้ดูกัน ครับ ประมาณนี้ นี่นะครับเดี๋ยวเราเก็บงานอะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวเราเอาไปใส่ดูก่อนนะครับทุกคน โอเคครับ
โอ้ งานเขาเนี่ยเหมือนกัน โอเคครับทุกคนก็มาดูนะครับนี่ครับก็เนียนอยู่นะเออผมใช้ตะไบนะครับนี่ตะไบกลมไหมเออนะครับโอเค นี่ครับก็ดูงานนะครับก็เจาะประมาณนี้นะครับ เออโอเคเจาะประมาณนี้ทั้งสองข้างนะครับ โอเคแล้วก็เรามาใส่โช้คกันเลยนะครับ นี่ครับวิธีใส่โช้คนะวิธีใส่นะครับเรา เราหาความที่เราต้องการก่อนความสูงที่เราต้องการ
ปุ๊บพอได้แล้วประมาณนี้
พอได้นะพอได้ประมาณนี้นะครับ พอได้ความสูงแล้วเรายึดน็อตนะครับ
โช้คฝั่งแตรนะครับผมใช้ฝั่งนั้นเป็นหลักนะครับทุกคน
เออใช่ใช่ครับ
คือกะจากฝั่งนั้นเอานะครับว่าถ้ามันไม่ชนแตรก็ประมาณนั้นนะครับคือแบบว่าเอาไปแบบว่าสุดๆเลยนะเฉียดแตรเลยนะทุกคนดูนะ
เอาให้เลี้ยวได้
ครับ
ว่ามันเฉียดเฉียดนะครับแต่ถ้าให้ดีนะครับเราตัดเลยตัดออกไปนิดนึง
ครับโอเคประมาณนี้
ครับ แต่เราไม่ตัดนะขี้การเนาะ
ไม่ตัดขี้คร้านแล้วนะครับทุกคน
เออขี้การแล้วนะ
เออเราขี้คร้านแล้ว
เอาลงมานิดนึง
นะครับ ก็ล็อกฝั่งนี้เลยนะ โอเค
แล้วก็
แล้วก็
ยึดนี้แน่นแล้วก็หาแกนครับหาแกนว่า
หาแกนแกนไปไหนครับ
โอเคนี่แกน ใส่นะครับ แล้วก็เอาให้ตรงรูนะ
ก็ขยับอีกฝั่งนึงให้ตรงนะครับโอเคประมาณนี้คือตรงแล้วนะ
ให้มันได้
แล้วทำไงต่อครับ
แล้วก็ยึดฝั่งนี้เลย โลมันต้องหมุนได้นะไอ้แกนมันต้องหมุนได้นะหมุนได้กล้องนะ นี่ครับนี่ครับ ดูมาดูนี่ นี่ครับก็ต้องให้มันหมุนได้แบบนี้นะ โอเคเรายึดน็อต
แล้วก็เอาบางโซบางโคนเรามาใส่เลยนะทุกคน
ตัวหลังเราไม่ต้องใส่ก่อนเราดูทรงก่อนนะเผื่อเดี๋ยวไม่ถูกใจนะ
ก็อันนี้ช่างรู้ไหมว่าโหลดไปกี่นิ้ว
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้นี่นั่งในสภาไหมครับ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้นั่งไหม
เราโหลดตาม
เดินก็จะล้มนั่งก็จะหลับไอ้จัดเอ้ย
เราโหลดตามใจเลยนะครับ
โหลดตามใจนะอันนี้คือก็ไม่รู้ประมาณกี่นิ้วนะเพื่อนๆลองไล่กันดูเลยนะ
ไม่รู้กี่นิ้วนะประมาณนิ้วครึ่งสองนิ้ว
นะครับก็ไล่กันตามรถตัวเองเลยเอาตรงที่ชอบเลยนะทุกคน
ยึดน็อตนะครับ
นี่นะครับไม่ชนนะครับเห็นไหม นะครับ
ก็โหลด
เฉียดไปนิดนึงแต่ไม่ชนนะครับทุกคน
โหลดไปเยอะเหมือนกันนะครับนี่
อันนี้คือโหลดสุดของ
ของ
โช้คเดิมนะครับแบบว่าไม่ไม่ตัดแกนนะ
ชกเดิม ชกเดิมแบบว่า แบบว่าติดบังเตะ
เออ
เอ้ยติดเตะครับ
ติดแต่เลยนะทุกคน ตัดไปตอนที่ว่าใส่ล้อเสร็จเลยก็แล้วกันนะ
เออเดี๋ยวดูทรงเลยเออ
เออ ดูทรงตอนใส่ล้อเสร็จเลย
โอเคโอเค
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ประกอบกันเสร็จแล้วนะครับสำหรับการโหลดหน้านะครับทุกคนนะก็มาดูนะครับเดี๋ยวผมจะ สรุปนะครับรวมๆนะครับดูทรงก่อนนะทุกคนตากล้องดูทรงก่อน นะประมาณนี้ครับล้อหน้าก็ประมาณนี้ก็มาดูกันใกล้ๆนะครับทุกคน
โอเค
ก็นี่นะครับทุกคน นะเดี๋ยวผมจะสรุปรวมๆนะครับทุกคนว่า <laughs> ก็นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะสรุปรวมๆนะครับว่า ขั้นตอนการโหลดหน้านี่ทำอะไรไปบ้างนะครับก็มีหลักๆเลยนะครับต้อง เจาะบังโคลนนะครับสำหรับคนที่แบบว่า ไม่อยากตัดเกณฑ์โช้คอะไรพวกนี้ก็ต้องเจาะบังโคลนนะครับขึ้นมานะครับพอเราเจาะบังโคลนขึ้นมานะครับถ้าเราโหลดสุดนะครับทุกคนมันจะไปติดแตรนะครับชนแตรนะครับตำแหน่งเดิมของแตรมันจะชนนะครับทุกคนมาดูนะครับ ก็นี่นะครับเราย้ายแตรมาตรงนี้นะครับ คือที่จริงมันจะอยู่ข้างๆตรงนี้นะทุกคนนะ ตากล้องเห็นไหมวะ
เออนะ
อยู่ตรงนี้แต่ว่าตอนนี้เราย้ายขึ้นข้างบนนะคือหลบหลบเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับผลนะครับทุกคนนะคืออันนี้โหลดเพื่อนๆไม่ต้องถามนะครับว่าโหลดไปกี่นิ้วกี่นิ้วอะไรพวกนี้นะครับคืออันนี้โหลดสุดของโช้คเดิมเลยนะครับผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ากี่นิ้วนะครับ
ถ้าสวยก็เอาเลยเออ
ครับคือแบบว่าบางทีเราเรา เซ็ตแล้วไล่เองเลยนะทุกคนแบบว่าขยับขึ้นไปทีนิดทีนิดแล้วก็ใส่บังโคลนหน้าดูถ้าทรงมันได้แล้วเพื่อนๆก็โอเคเลยนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ากี่นิ้วนะครับคือ ทรงเอาแบบตามใจเราครับทุกคนนะประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับทุกคน
ส่งตามใจเออ
ก็
ไม่มีตัวเลข
ครับไม่มีตัวเลขแน่นอนนะอันนี้แล้วแต่ทรงสวยนะครับทุกคนก็เวลานั่งนะครับทุกคน เวลานั่งจะอยู่ประมาณนี้นะ นี่นะ แล้วก็เผื่อใครสงสัยตรงไหนอีกนะครับก็คอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนสวดมนต์ก่อนนอนกันด้วยนะครับตากล้องถ่ายไกลเกินนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันครับ